สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหมอสอยคือเก่าล่ะค่ะก็มาตามสัญญาเนาะ อี พี นี้ก็ อ่าเป็น อี พี ที่สิบแปดแล้วก็ สิมาเว้านิทานก้อมให้ฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังนะหมอสอยสิบ่มาเว้าให้ฟังเรื่องเสียงใหญ่เด้อค่ะเด้อสังเกตดีๆเด้อค่ะผู้ใดเสียงใหญ่มันมันเป็นคือจังหมอสอยเว้าบ่เด้อค่ะเด้อ นะคะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า อ่า อ่า มีผู้ชายคนหนึ่งรูปหล่อเนาะรูปหล่อ แต่งตัวเนียบบุคลิกดีเฮ็ดงานธนาคารเนาะค่ะผู้ชายคนนี้แต่เสียอย่างเดียวผู้ชายคนนี้แต่งงานแล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้เฮ็ดงานธนาคารบุคลิกดีรูปหล่อ นะเฮ็ดงานก็เป็นคนที่เฮ็ดงานดีเนาะค่ะเฮ็ดงานดีเจ้านายก็ชมเชยว่าเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดงานการงานนี่บ่บ่มีบกพร่องว่านั่นเถอะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ย อันหมู่เขาได้เลื่อนไปเมิดแล้วเลื่อนเป็นผู้จัดการธนาคารเมิดแล้วแต่แกเนี่ยเฮ็ดงานมาโดนสมพ่อสิได้เลื่อนก็บ่ได้เลื่อนนำเขาจักเที่ย เมียก็เลยสงสัยเนาะเมียผู้ชายคนนี้ก็เลยสงสัย เมียก็เลยไป เลยไปปรึกษาเจ้านายของผัวเนาะปรึกษาเจ้านายของผัว อ่าว่าเป็นหยังสามีของอีฉันนี่มีข้อบกพร่องอีอีหยังสามีอีฉันเนี่ย จังบ่ได้เลื่อนเป็นผู้จัดการคือหมู่เขาหมู่เขาก็ไปหมดแล้วเนาะคือเหลือแต่สามีของอีฉัน นะคะ ที่นี่นายเจ้านายก็เลยบอกว่าสามีของคุณนี่ดีทุกอย่างเฮ็ดงานดีอิหยังก็ดีทุกอย่างมันก็แม่นอยู่สมควรแต่ได้เลื่อนแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ เสียบุคลิกเสียบุคลิกมากๆเลยคือสามีของคุณนี่ เสียงใหญ่เกินไป เวลาเว้ากับลูกค้ามันเสียบุคลิกนะคะ อย่างเช่นเวลาเว้ากับลูกค้าต้อนรับลูกค้านี่สวัสดีครับว่าซั่นผู้ชายคนนี้เสียงใหญ่นะคะเสียงใหญ่ บอกว่าสามีคุณเสียงใหญ่ก็เลยบ่ได้เลื่อนว่าซั่นว่า ทางผู้เมียผู้ชายคนนี้ก็เลย ถามว่า คันสามีอีฉันเนี่ยเสียงน้อยลงหรือเสียงดีขึ้นเนี่ยสิได้เลื่อนแม่นบ่ ว่าซั่นว่า เจ้านายของผัวอีนางนี่ก็เลยตอบตอบว่าแม่นได้เลื่อนแน่นอนว่าซั่นว่า อีนางนี่นะก็เลยกลับไปบ้านก็เลยปรึกษาผัวแล้วพาผัวไปหาหมอ พาผัวไปหาหมอเพื่อสิไป ให้หมอรักษาเสียงให้เนาะ ปรากฏว่าหมอตรวจร่างกายเบิ่ง หมอหมอก็เลยขอปรึกษาสะก่อนปรึกษาปรึกษาเมียนำนะปรึกษาเมียนำหมอก็ว่าหมอก็เลยบอกว่า คือจังสี่เด้อ ที่สามีของคุณเนี่ยเสียงใหญ่ เพราะว่า อวัยวะ ส่วนล่างของ สามีคุณน่ะมันใหญ่ ใหญ่เกินไปซั่น มันเลยก็เลยดึงกล่องเสียงให้ลงต่ำเสียงมันก็เลยใหญ่ว่าซั่นอ่าอันนี้เป็นเป็นวิแค่เป็นคำวินิจฉัยของหมอในนิทานเนาะคือบ่ต้องเอาไปคิดจริงจังอีหยังเนาะค่ะก็คือบอกว่าเสียงใหญ่เพราะสาเหตุนี้เพราะว่า เพราะสามีของใหญ่นั่นแหละนะคะ บาดนี้ แล้วสิเฮ็ดจังใดได้ค่ะสันจังสิแก้ไขตรงนี้ได้สันว่า หมอก็เลยบอกว่ามันมีวิธีอยู่แต่ว่าคุณสิรับได้บ่ล่ะว่าซั่นว่า วิธีใดซั่นหมอก็เลยบอกว่าคือบังเอิญสามีของคุณเนี่ยมีไวรัสตัวหนึ่งมันไปเกาะอยู่อวัยวะของสามีคุณ มันเลยเฮ็ดให้ อวัยวะของสามีคุณนี่ใหญ่ผิดปกติ นะถ้าเอาไวรัสตัวนี้ออก นะอวัยวะของสามีคุณนี่สิเล็กลง แล้วกล่องเสียงเนี่ย นะมันก็สิดีดขึ้นคือเก่า แล้วก็เสียงสิดีเสียงเสียงสิน้อยลงแล้วก็เสียงสิดีสิเฮ็ดให้สามีของคุณเนี่ยบุคลิกดีขึ้นว่าซั่นว่า เมียก็เลยเอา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 ไวรัสออกซั่นว่า หมอก็ถามอยู่ว่าคุณคิดดีๆเด้อ นะ อ่าคุณคิดดีๆเด้อสิเอาไอ้ไวรัสตัวนี้ออกเมียก็ว่าได้ได้ได้อีฉันยอมรับได้ทุกอย่างแต่ว่าอวัยวะส่วนนั้นมันสิน้อยลงเด้ ดิฉันทำใจได้ดิฉันยอมรับได้ทุกอย่างขอเพื่อความก้าวหน้าของสามีอีฉันอีหยังดีๆเมียก็รับเอาเมิดยอมรับเมิด เนาะค่ะหมอก็บอกอยู่ว่า คือไวรัสตัวนี้เนี่ยหมอสิเลี้ยงไว้คือมันเลี้ยงไว้ได้เด้แต่ว่าเอ่อหมอสิเลี้ยงมันไว้ถ้าหากว่าย่ามใดเอ่อย่ามใดที่คุณเปลี่ยนใจคุณก็กลับมาเอาไวรัสคืนได้เด้อว่าซั่นว่าเอ่อ นางคนนี้ก็แล้ว อันบ่เป็นหยังดอกจ้ารับรองบ่คืนแน่นอนบ่คืนแน่นอนจ้าหมอว่าซั่นว่าโอเค หลังจากนั้นมาหมอรักษาแล้วนะผู้ชายคนนี้ก็เลยเสียงน้อยลง กลับกลายเป็นเสียงดีบุคลิกก็ดีขึ้น ก็เลยได้เลื่อนเป็นผู้จัดการธนาคารเนาะค่ะเลยเลื่อนเป็นผู้จัดการธนาคารบาดนี้ ตอนที่แรกตอนใหม่ๆอยู่เมียก็พอทนได้อยู่เนาะผู้เมียนี่ก็พอทนได้อยู่ แต่โดนๆไปนั่นแล้วมันผัดคิดเฮ็ดของคิดคิดพ้อของเก่าอ่องลองอ่องลองอยู่คิดคิดอันอยากอยากได้แบบเก่าอ่องลองอ่องลองอยากได้ใหญ่ๆน่ะอยากได้อ่องลองอ่องลองแย่เสียจังใดดีแย่ก็เลยมาปรึกษากับผัวบอกว่าเจ้าได้เลื่อนเป็นผู้จัดการธนาคารแล้ว คันเจ้าสิเสียงใหญ่กลับขึ้นมาคือเก่าเนี่ยโอ้ยเขาเจ้าบ่ปลดเจ้าออกดอกเขาเจ้าบ่เอาเจ้าออกดอกเพราะว่าเจ้าได้เลื่อนแล้วว่าซั่นว่า บาดนี่คิดได้จังซั่นสองผัวเมียนี่ก็เลยกลับไปหาหมอใหม่เพื่อสิเอาไวรัสคืนว่าซั่นเพื่อสิเอาไวรัสคืน ไปบอกหมอ หมอหมอ อีฉันสิพาสามีมาเอาไวรัสคืนจ้าอีฉันคิดฮอดของเก่าสันว่า หมอก็เลยบอกว่า
เสียใจด้วยครับมันสายเกินไปแล้วครับ
พะนะโอ้ยก็เลยแปลว่า หมอหมอก็อยากใหญ่เนาะหมอก็เลยเอาไปใส่เองก็เลยบ่ยอมคืนให้ผัวเมียกูบ่ยอมคืนให้ผัว ของผู้หญิงคนนี้เนาะค่ะเนาะค่ะนิทานเรื่องนี้ก็จบอยู่แค่นี้ล่ะค่ะต่อไปนี้ให้สังเกตเด้อค่ะผู้ใดเสียงใหญ่ผู้ใดเสียงน้อยผู้ชายคนใดเสียงใหญ่ผู้ชายคนใดเสียงน้อย <laughs> เด้อค่ะเด้ออ่า ค่ะ เอ่อ ม่วนจังใดสนุกจังใดถูกใจจังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะกดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอสอยสิได้มาเว้านิทานสนุกสนุกในเรื่องต่อไปในในโอกาสต่อไปเนาะ นะสำหรับ อี พี นี้ นะคะ ก็ขอลาไปก่อนเชิญติดตามใน ช่องหมอสอยเล่านิทานก้อมเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวหมอสอยกับศิลาไปก่อนไปเตรียมนิทานเรื่องใหม่ที่สิเว้ามื้อต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ